ชาีิปัตภูมิใจไทยหรือพักชาติไทยพัฒนาเนี่ยไม่ทําตามหรือเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของประชาชนประชาชนก็จะตัดสินพิพากษาพรรคการเมืองเหล่านี้สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณก็จะมาพูดคุยกับท่านที่เคารพอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์และสรุปสถานการณ์การเมืองวันนี้การเมืองเคลื่อนไปเร็วมากครับวันนี้เผือกร้อนนอกจากจะอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่ถูกพี่น้องประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษานัดชุมนุมขับไล่ในวันที่14ตุลาคม2563แล้ววันนี้เผือกร้อนทางการเมือง ได้มาตกอยู่ในมือของพักร่วมรัฐบาลนั่นก็คือพักประชาธิปัตย์พักภูมิใจไทยพักชาติไทยพัฒนาหลังจากที่คณะกรรมการญาติวีรชนจากเหตุการณ์พฤษภาธมิน2535คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ได้ไปยื่นหนังสือต่อพักประชาธิปัตย์ต่อพักภูมิใจไทยต่อพัก ชาติไทยพัฒนาบอกให้พรรคการเมืองเหล่านี้ถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เผื่อร้อนตรงนี้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างประชาธิป,ปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาจะตัดสินใจทางการเมืองอย่างไรผลของการไปยื่นหนังสือครั้งนี้ และเหตุผลที่ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนได้แถลงต่อสื่อมวลชนนั้นเป็นการแถลงที่แหลมคมทําไมถึงว่าอย่างนั้นครับเพราะคณะกรรมการญาติวีรชนนี่ได้ชี้เห็นว่าตัวขัดขวางตัวอุปสรรคที่ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาทางการเมืองแก้วิกฤตทางการเมืองแก้วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ตัวขัดขวางและอุปสรรคก็คือตัวพลเอกประยุทธ์เขาจึงเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและวิธีการที่จะทําให้พลเอกประยุทธ์ลาออกก็คือต้องบอกให้พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์เสียตรงนี้ไงครับเมื่อประชาชนเห็นว่า พลเอกประยุทธ์คือตัวขัดขวางความเจริญของประเทศชาติเป็นตัวขัดขวางการแก้ปัญหาของบิกิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหากพักร่วมรัฐบาลอย่างพรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนายังตัดสินใจอยู่ร่วมกับพลเอกประยุทธ์อยู่หายนะก็บังเกิดขึ้นกับพักร่วมรัฐบาลเหล่านี้แน่นอนอย่างที่ คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ในฐานะประธานคณะญาติวีรชนเดือนพฤษภาสามได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าถ้าหากว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยหรือพักชาติไทยพัฒนาเนี่ยไม่ทำตามหรือเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องของประชาชนประชาชนก็จะตัดสินพิพากษาพรรคการเมืองเหล่านี้ก็แน่นอนนะครับ คำตัดสินคำพิพากษานั่นก็คือการไม่สนับสนุนไม่เลือกพักการเมืองเหล่านี้ไม่สนับสนุนไม่เลือกพักการเมืองเหล่านี้ให้มาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนอีกผลสรุปก็คือศูนย์พันถ้าหากพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนามั่นใจว่าฐานคะแนนเสียงของตนไม่ได้สนใจข้อเรียกร้องของประชาชนทั้งประเทศก็เดินหน้าร่วมกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่อไปครับ ไม่มีใครว่าแต่ถ้าหากมาคิดถ้าหากมาเอาสถานการณ์แวดล้อมทางการเมืองทั้งหมดมาประเมินมาวิเคราะห์แล้วผมเชื่อมั่นว่าผู้นำพักประชาธิปัตย์ผู้นำพักปูมิใจไทยผู้นำพักชาติไทยพัฒนาได้เห็นหายนณลางๆแล้วว่าถ้าหากท่านนี่ยังอยู่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ต่อไป หายนะมาเยือนพักของท่านแน่นอนอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่14ตุลาคมแล้วเผือกร้อนที่อยู่ในมือพักร่วมรัฐบาลจะอยู่ในมือพักร่วมรัฐบาลต่อไปหรือพักร่วมรัฐบาลจะสลัดเผือกร้อนที่ชื่อประยุทธ์จันโอชาทิ้งโดยการถอนตัวจากพักร่วมรัฐบาลอีกไม่นานก็รู้อย่าลืมนะครับท่านที่รบทั้งหลายครับ 14ตุลาคม2563ไปร่วมกันไล่เผด็จการไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกจากนายกรัฐมนตรีพี่น้องที่มีหัวใจเป็นประชาธิปไตยห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปพบกันโดยพร้อมเพียงพบกัน14ตุลาคมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยวันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ ากท้องฟ้าไม่มีแสงดาวหากภูเขาไม่มีต้นไม้หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทเคียงข้างกายโลกใบนี้คงไม่สวยงาม สดใสสว่างพราะฟ้ายังมีดวงดาวอาทิตย์สรองปลดสาดแสงร่างร่างค่ำคืน,คนยังมีประทันพระราชินีที่อยู่คู่ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทยพระบาระมีที่ควรคู่ใจท่าแสงประกายงดงามคู่กัน ท้องฟ้ายังมีแสงดาวเมื่อผู้เขายังมีต้นไม้เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กายโลกใบนี้ก็ยังสวยงาม พระราชินีที่อยู่ฟ้ามหาราชาของแผ่นดินไทยพระบาระมีที่ควรคูใ่ใจทอแสงประกายโงดงามที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาวอาทิตย์ทรงโกร ชาของแผ่นดินไทยประบาระมีที่ควรผูใูใจทอแสงประกายงดงามคู่กัน